สวยเพ้อเวอร์
นี่ได้ใบไม้
เออ
มาด้วย
ไหนขอส่องดูใกล้ๆนะโอ้ยงามมากเห็ดหลินจือนี่แล้วเนาะ
โอ้ยหอม เจอกบ
เป็นการเก็บเห็ดที่แบบว่า ได้ไหมล่ะ เอื้อมถึงไหม คือ <laughs> มันอยู่ตรง
<laughs> อยู่นี่ค่ะ
เนินเขาอะ ได้ไหมถึงไหม
เอามีดตัดไม่ได้นะมือ
มือหัก
พร้อมยัง
พร้อม มือหัก
เอาเลยนะ
โอ้ย งาม เอาโยน
ดูเลย
ไปทางนู้น <laughs> มันปล่อยสปอร์หมดแล้วเนาะ
เอามือหักก็ไม่ได้ด้วย
เหรอ
โอ้ยมีด
มันก็ตัดถึงอยู่นี่แมวตัดถึงอยู่ โอ้ยสะออนคัก ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า
ต้อง ใช้แรงเยอะอีกนะ
sorry นะมีดไม่ค่อยคม <laughs> เนี่ยตรงมัน อันนี้มันตัดลำบากหน่อยนะทุกคนดูมันเป็นเนินลงมาอย่างนี้ แล้วก็ นี่ลงมาเป็นลำห้วยอย่างนี้นะคะ เอากลับมาที่น้องแมว <laughs> โยนลงมาเจ้าโยนลงมา เออ นั่นแหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บ เพราะว่าไป ดูหน้าคนตัดมันจริงจังมาก
มันแบบเอาเลื่อยเลยอ่ะ
เออ
มันใหญ่มากเลย โอ๊ย นี่เอามีดวางไว้ได้เลยนะนี่
ระวังมีดร่วงใส่นะอุ้ย
หักเอาเลย
อันนี้งาม ว้าย งามมากเลยอะ งามมาก
กดถ่ายรูปด้วย
เออ กดไงถ่ายรูปอะ
สีขาวปุ่มสีขาว
โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง
มันจะไม่ชัดแต่ว่ามัน ดูดิ
โอเค one two three โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวไปเอา
กิ้งลงเขา
มีดอยู่ตรงนี้ เอาวางไว้ตรงนี้
ง้างเอาบ่
เอา
เออ เอาโยนไปทางฝั่งขวานั่นน่ะ นี่เจ้า ดูดิ
อุ้ย
โยนเห็ด โยนลงมา
มามองทางนี้มองทางนี้หันมาทางนี้ ไม่ต้องตามเห็ดหรอก แค่เอาโยนพอ
โอ้ย
ระวังโดนหัวเจ้านะ
อย่าโยนมาใส่หัวค่อยเด้
โอ้ย
อ
เอาไม่ถึงนะพอละ ไม่ถึง
เสียดายมันอะดอกใหญ่อะตัว
เอาไม่ถึง
เหรอ โอ้ยเสียดายทุกคนนี่มันสูงไปมันสูงไป
ไม่ไหว เดี๋ยวลองตรงนี้ดู เอาตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็นั่นแหละข้างหน้าตัวนั่นน่ะ
นี่นี่
หื
ตรงนี้
เออ ไหวไหม
มันได้จับแล้วต้องเอา
สำเร็จ กว่าจะได้เนาะลำบากลำบนจุดนี้ สำเร็จสำเร็จสำเร็จ <laughs> หอบเลย แล้วอีกดอกตรงหน้าเจ้าเนี่ยนะ
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย
โอเคสำเร็จจ้ะ แล้วดูผลงาน นะ ผลงานโยนลงมาเนี่ย
พอละกลับละ
<laughs> โยนลงมาเรี่ยราดอยู่ตรงเนี้ย
ครับกลับไม่ไหวละ
แล้วมันมีนี่อีกดอกหนึ่งนะนี่เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวมันจะ
ลงไปเอาสิลงไปเอาเนี่ยอีกดอกหนึ่ง ทางโน้นนะเนี่ยอยู่ข้างล่างแอ
คนจะมาเห็น
งแมงอยู่นั่นนะ
โอ้มันเขียนไม่ได้
จะเขียนว่าไง
ฮะ I love you ไงคะ
เจอเห็ดปล่อยสปอร์นะแหม อารมณ์โรแมนติกก็จะเขียนว่า I love you เนี่ยเห็ดหลินจือจ้ะทุกคน ปีนี้ เตรียมตัวตัดเห็ด เห็ดหลินจือ <laughs>
มีค่อยหายไปถึง
มีดบคม
โอ้ใช้แรงมากเลยตอนนี้ถึงจืน
โอ้ยดอก
ดูนี่
บานสวยเพอเวอร์เพราะว่า
อุ้ยสุดยอดเลย
งาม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 
นี่ได้ใบไม้
เออ
มาด้วย
ไหนขอส่องดูใกล้ๆนะโอ้ยงามมากเห็ดหลินจือนิวยอร์กทุกคน
โอ้ยหอม
สวยสวย กล้องเจ้าคือมันอย่างมาชัดแจ๋วแวว
4K
เออ
เนาะ
งาม
สุดยอดเลย เต็มถุงว่ะ <laughs> ดอกเดียว
แค่จุดเดียวก็เต็มถุงละ
แยก เขาก็ไม่อยากแยกเขาเลยนะเขาอยู่กันเป็นคู่อ่ะ เอา ไปน้ำกันในถุงนี่แหละ
งาม
สุดเจ้า อีก
อ่ะ <laughs> มีดบคมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนมีดแล้ว
มันแบบว่า โอ้ยสปอร์
ปล่อยสปอร์หมดแล้วเนาะ
นี่ ดูสปอร์เขา ติดมือ
เห็ดนี่มีประโยชน์ยังไงน้องแมวบอกท่านผู้ชมหน่อย
โอ้ย ต้าน อ๋อ นี่
เห็ดหลินจือ
มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเดี๋ยวต้องเอาดอกใหญ่ๆมาช่วย
มันต่อต้านมะเร็งด้วยเนาะ
ใช่ต้านมะเร็ง ลดความดันลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ สร้างภูมิคุ้มกันค่ะ
วิธีกิน
ทำชาค่ะ
ทำชา
ตากแล้วก็ทำชาดื่ม
ดื่มบ่อยๆ
หรือจะไปดองก็ได้
ใช่ไหม
เอาไปดองกับแอลกอฮอล์
ดื่มบ่อยๆแล้วทำให้ดูเด็กขึ้นไหม
ได้ค่ะเพราะมีสาร antioxidant ค่ะ
อันนี้คือสำคัญ
ค่ะทำให้ผิวดีผิวพรรณดี
ใช่
ค่ะ
เนี่ยได้ละจุดนี้
เพิ่มภูมิคุ้มกันนี่สุดยอดเลยนี่แหละไปเพราะเวลาเขาไปเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายมันจะช่วย ต้านมะเร็งยังไงก็ประมาณนี้แหละ
ใช่ช่วยต่อต้านมะเร็งเนาะ
ใช่
จำไม่ได้ตอนนั้นมี FC แฟนคลับ
ลดน้ำตาลในเลือด
พี่ส่งไปให้ป้าแกอยู่อยู่รัฐไหนไม่รู้จำไม่ได้
ลดความดันด้วย
ใช่ลดความดันด้วยเนาะที่สำคัญลดความดันเนาะ
อี ภูมิแพ้ด้วยภูมิแพ้ ความเสริมสร้างภูมิคุ้มกันมันจะช่วย
เออ
พูดยังไม่จบเลย
พูดให้จบ
ถ้าภูมิคุ้มกันดีนี่ต้านทานได้หลายโรค
เออพี่จะ
ใช่
พยายามเริ่มกินบ่อยๆละต้มเป็นชาดื่ม
ตอนนี้ก็ดื่มชาก้า
นะโอเคไปเดี๋ยวเราไปจุดใหม่นะคะ
ไปหาเพิ่มเติม
จุดที่สอง กี่ดอกอะแมวโอ้ก็
สองดอก
เออ เขาก็ขึ้นให้อยู่เนาะ
สามดอก ต้นโคน
มีด มีด
ดีนะกล้ามใหญ่
มันเหลืออยู่ด้ามเดียวละ
ตอนแรกก็นึกว่าเอ้าตัดผิดด้านหรือเปล่าวะ หรือเราอีกด้านหนึ่งตัด
ตัดด้วยง้างด้วย แมลงเยอะ
หมดแรง
ใช้แรง ใช้แรงหนักหน่อยเพราะว่ามันมีดมันไม่คม
หมดแรง ไปกินข้าวมาแล้วหมดแรง
เหลืออีกดอก เหลืออีกดอกหนึ่งข้างบนเอื้อมถึงป่ะนะ
ถึง
เก็บเห็ดนางรมก็สอยเห็ดนางรมเก็บเห็ดหลินจืออ๋อนี่แม่ตัดง่ายด้วยว่ะ ไปเสร็จแล้วเราข้ามฝั่งเนาะ ป่ามันแห้งเนาะ